เฮ้ยเห็นบ่เห็นอยู่เห็นอยู่ <laughs> แลนไล่รถแล้วนะ เฮ้ยไปเล่นน้ำอุ้ยอ้วงเล่นน้ำ มวนเลยมวน นี่แน่นอน สดชื่น อ้วนบอกมวนแห้ง อย่านะกด แมนบอแมนคนเดียวกันบ่นั่นแมนบอแมนบอ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม แม่ เย็นเย็น เห็นแต่มันเปิดก๊อกน้ำกินเองอยู่นะแน่นอนทีเดียว
เปิดให้แม่กินพร้อมพู้นแหล้วแม่
แม่
พอแล้วกินเปียกมาแล้ว
ค่ะดาวบอกว่าในสายใจอยู่ดาวบอก ลบแล้วบาทเนี่ย <laughs> เตรียมเลน <laughs> อ่าแล้วไอ้ตัวร้ายของเรา <laughs> ไอ้ตัวร้าย เสียวเลยเนี่ยเสียวเลยดาวเสียว <laughs> พูดลูกบอลพูดลูกบอลพูดลูกบอลพูดนะ <laughs> เฮ้ย นี่นะเขามุม อยู่เด้ออยู่เด้ออยู่เด้อ <laughs>